จงให้ความใส่ใจ ผลลัพธ์ของคุณไม่เคยโกหก วิธีที่ง่ายที่สุด เร็วที่สุด และดีที่สุดในการค้นหาว่าอะไรที่ใช้ได้ผลหรือใช้ไม่ได้ผล ก็คือการให้ความใส่ใจกับผลลัพธ์ต่างๆ ที่คุณกำลังสร้างอยู่ตอนนี้ คุณรวยหรือว่าคุณไม่รวย คุณสำเร็จหรือว่ายังไม่สำเร็จ คุณได้รับความเคารพหรือว่าไม่ได้รับ คุณสามารถเล่นกีฬาได้ดีหรือเปล่าหรือว่าไม่ดี คุณมีน้ำหนักที่ดี มีหุ่นที่พึงปรารถนาหรือว่าไม่มี คุณมีความสุขหรือว่าคุณไม่มีความสุข คุณมีสิ่งที่คุณต้องการหรือว่าไม่มี มันเป็นเรื่องที่ไม่ซับซ้อนเลยครับ ผลลัพธ์ต่างๆเหล่านี้เป็นตัวเลขที่ไม่ได้โกหก คุณจะต้องเลิกแก้ตัว เลิกหาเหตุผลมาอ้าง และยอมรับผลลัพธ์ที่คุณสร้างขึ้น ถ้าคุณมีน้ำหนักต่ำกว่าหรือว่าสูงกว่ามาตรฐาน เหตุผลที่ดีทั้งหมดในโลกนี้ก็ไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงมันได้ครับ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนผลลัพธ์ของคุณก็คือ การเปลี่ยนพฤติกรรมและการตัดสินใจ เช่น หาลูกค้าให้มากขึ้น ฝึกอบรมด้านการขายให้มากขึ้น เปลี่ยนวิธีการขาย เปลี่ยนอาหารการกิน เปลี่ยนวิธีการนอน เปลี่ยนวิธีการเรียนรู้ กินอาหารที่มีแคลอรี่ต่ำลง ออกกำลังกายให้บ่อยขึ้น อะไรก็ตาม ที่มันจะดีต่อใจคุณ สิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้เกิดความแตกต่าง แต่ก่อนอื่น คุณจะต้องเต็มใจมองไปที่ผลลัพธ์ที่คุณกำลังสร้างอยู่ในปัจจุบันซะก่อน ความเป็นจริงก็คือสิ่งเดียวที่จะทำให้มันเกิดการเริ่มต้นได้ ดังนั้นจงเริ่มให้ความใส่ใจกับสิ่งที่เป็นอยู่และมีอยู่ มองไปรอบๆของชีวิตคุณและผู้คนในชีวิต พวกเขามีความสุขหรือเปล่า มีความสมดุล มีความงดงาม ความสะดวก และความสุขสบายไหม ระบบต่างๆของคุณใช้การได้หรือเปล่า คุณกำลังได้ในสิ่งที่คุณต้องการไหม สินทรัพย์ส่วนตัวของคุณกำลังเพิ่มขึ้นหรือเปล่า เกรดของคุณน่าพอใจหรือเปล่า คุณมีสุขภาพดี แข็งแรง และไม่เจ็บป่วยใช่ไหม ชีวิตในทุกด้านของคุณกำลังดีขึ้นหรือเปล่า ถ้ามันยังไม่ใช่ และตัวเลขไม่เป็นที่ต้องการ ก็จำเป็นต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นครับ และมีเพียงแค่คุณเท่านั้นที่ทำให้เกิดขึ้นได้ อย่าหลอกตัวเองครับ ซื่อสัตย์กับตัวเองให้มากที่สุด จงใช้สิ่งที่คุณมีอยู่ให้เป็นประโยชน์ และจงเอาตัวเลขวัดผลในทุกๆสถานการณ์ เช่น น้ำหนักขึ้น หรือว่าการเงินมันน้อยเกินไป สิ่งนี้มันเรียกว่ากำลังมีปัญหา หรือว่าอาจจะมีปัญหาหนักอยู่ครับ ประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือ ต้องเข้าใจว่าตัวคุณเป็นผู้ที่กำลังสร้างชีวิตคุณในแบบที่มันเป็นอยู่ ชีวิตที่คุณใช้อยู่ในปัจจุบันเป็นผลมาจากความคิดและการกระทำและการใส่ใจทั้งหมดในอดีตของคุณ ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ คุณจะต้องรับผิดชอบต่อความคิด ความรู้สึกของคุณในปัจจุบัน คุณจะต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่คุณพูดและทำ คุณต้องรับผิดชอบต่อสิ่งต่างๆที่เข้าสู่หัวคุณ จิตใจคุณ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ นิตยสารที่คุณอ่าน ภาพยนตร์ และรายการโทรทัศน์ที่คุณดู ผู้คนที่คุณคบหาด้วย ทุกการกระทำอยู่ภายใต้การควบคุมของคุณ และเพื่อที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้น ทั้งหมดที่คุณจะต้องทำก็คือ ทำสิ่งต่างๆในแนวทางที่ให้ในสิ่งที่คุณต้องการได้มากขึ้นเท่านั้นแหละครับไม่ซับซ้อนเลยสิ่งที่ไม่ซับซ้อนใช่ว่าจะต้องง่ายแม้ว่ากฎข้อนี้จะไม่ซับซ้อนแต่ไม่ได้หมายความว่าจะปฏิบัติตามได้ง่ายๆนะครับเพราะมันจำเป็นต้องใช้ความจดจ่อมุ่งมั่นและใส่ใจความมีวินัยด้วยใจอันทุ่มเทและด้วยใจที่จะทดลองและเอาตัวเข้าเสี่ยงคุณต้องเต็มใจที่จะใส่ใจกับสิ่งที่คุณกำลังทำในตอนนี้และผลลัพธ์ที่คุณกำลังสร้างขึ้นมาด้วยความใส่ใจคุณจะต้องขอความเห็นจากตัวเองครอบครัวเพื่อนเพื่อนร่วมงานผู้จัดการครูบาอาจารย์โค้ชของคุณและลูกค้าของคุณและถามคำถามที่ถูกต้องกับตัวเองว่าสิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่นี้ใช้ได้หรือเปล่าฉันจะทำมันให้ดีขึ้นไหมมีอะไรที่ฉันควรทำให้มากกว่านี้แต่ยังไม่ได้ทำหรือว่าต้องทำเพิ่มมากขึ้นมีอะไรที่ฉันกำลังทำอยู่และควรจะหยุดบ้างไหมคุณมองว่าฉันเนี่ยกำลังสร้างข้อจำกัดให้กับตัวเองอย่างไรบ้างจะถามคำถามนี้กับตัวเองหรือว่ากับคนอื่นที่คุณเนี่ยเชื่อว่าเขาเนี่ยเป็นที่พักพิงเป็นคนที่เขาสำเร็จแล้วกับคุณก็ได้นะครับอย่ากลัวที่จะถามคนส่วนใหญ่กลัวที่จะถามความเห็นคนอื่นว่าสิ่งที่ตัวเองทำเป็นยังไงเพราะพวกเขากลัวในสิ่งที่จะได้ยินไม่มีอะไรที่จะต้องกลัวครับความจริงก็คือความจริงการรับรู้ความจริงดีกว่าการไม่รู้เพราะเมื่อคุณรู้คุณสามารถทำอะไรสักอย่างกับความจริงนั้นได้แต่คุณไม่อาจทำให้ชีวิตความสัมพันธ์แผนการหรือว่าผลงานของคุณดีขึ้นได้หากปราศจากข้อมูลที่ได้รับมาจากคนอื่นจงลดความเร็วลงและให้ความใส่ใจมากขึ้นสิ่งต่างๆในชีวิตมักจะให้ข้อมูลป้อนกลับเกี่ยวกับผลกระทบจากพฤติกรรมของคุณขอเพียงแค่คุณเนี่ยเริ่มที่จะใส่ใจมันสักหน่อยถ้าลูกกอล์ฟของคุณมักจะแฉลบไปทางขวาคุณจะทำยอดขายไม่ได้ถ้าคุณได้เกรดซีทุกวิชาที่คุณลงเรียนในมหาวิทยาลัยถ้าลูกของคุณเนี่ยกำลังอาละวาดใส่คุณเถียงคุณถ้าร่างกายของคุณเหนื่อยล้าทุกอย่างจะต้องกลับมาทบทวนใหม่ว่ามีอะไรที่เกิดขึ้นและเป็นปัญหาณขณะนั้นถ้าบ้านของคุณรกเหมือนรังหนูหรือว่าถ้าคุณไม่มีความสุขทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ครับมันกำลังบอกคุณว่ามีบางอย่างผิดปกติได้เวลาแล้วที่คุณจะเริ่มใส่ใจกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจงถามตัวคุณเองว่าฉันเป็นคนสร้างสิ่งนี้ขึ้นหรือเปล่าหรือว่าฉันปล่อยให้มันเกิดขึ้นอะไรบ้างที่ฉันทำอยู่แล้วได้ผลและฉันต้องทำให้มากขึ้นหรืออะไรเนี่ยที่ฉันควรจะฝึกฝนให้มากขึ้นมีสมาธิมากขึ้นกระจายงานให้มากขึ้นเชื่อใจให้มากขึ้นฟังให้มากขึ้นถามคำถามให้มากขึ้นและแน่นอนว่าฉันจะพูดว่าฉันรักเธอให้มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันอะไรบ้างที่ฉันทำอยู่แต่ใช้การไม่ได้อะไรบ้างที่ฉันควรทำและทำให้น้อยลงฉันพูดมากเกินไปหรือเปล่าดูโทรทัศน์มากเกินไปใช้เงินมากไปหรือเปล่าฉันกินแป้งและน้ำตาลมากไปหรือเปล่า ฉันดื่มแอลกอฮอล์มากไปหรือเปล่า ฉันมาสายบ่อยเกินไปหรือเปล่า ฉันกำลังนินทาว่าร้ายและทำร้ายจิตใจคนอื่นอยู่หรือเปล่า อะไรบ้างที่ฉันยังไม่ได้ทำ ซึ่งฉันจะต้องลองทำว่ามันใช้ได้หรือเปล่า ฉันจะต้องฟังให้มากขึ้น ออกกำลังกายมากขึ้น นอนให้มากขึ้น ดื่มน้ำให้มากขึ้น ทำการตลาดให้มากขึ้น อ่านหนังสือให้มากขึ้น กระจายงานติดตามงานให้มากขึ้น และฉันจะต้องตัดสินใจจากนี้เป็นต้นไป จงบอกตัวเองอย่างนั้น จงทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงและลองทำดู วิธีการนี้จะมอบประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับการทำงานของชีวิตคุณ คุณไม่มีทางรู้เลยว่ากฎทั้งหมดนี้จะใช้ได้ผลหรือว่าไม่ได้ผล ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่ได้ใช้มัน อะไรก็ตามที่คุณเห็นมัน เรียนรู้มัน ให้เอามันมาใช้ ความยากลำบากก็อยู่ตรงนี้นี่เอง เวลาที่คุณเจออะไรมาคุณใส่ใจหรือเปล่า คุณเรียนรู้อะไรมา คุณใส่ใจหรือเปล่า คนอื่นเนี่ยอาจจะไม่ทำสิ่งนี้ให้กับคุณ มีเพียงคุณเท่านั้นที่ทำได้ สูตรง่ายๆของชีวิตมันมีอยู่ว่า จงทำในสิ่งที่ได้ผลให้มากขึ้น และจงทำในสิ่งที่ไม่ได้ผลเนี่ยให้น้อยลง และลองใช้พฤติกรรมใหม่ๆ เพื่อดูว่ามันจะได้ผลดีกว่าหรือว่าไม่ดี โดยสรุปแล้ว หากผลลัพธ์ของคุณยังไม่ได้ดีขึ้นในตอนนี้ การเงินสุขภาพการงานน้ำหนักของคุณ จงกลับมาให้ความใส่ใจว่าอะไรคือสาเหตุที่หยุดยั้งคุณ และคุณจะต้องใส่ใจอะไรเพิ่มมากขึ้น ไม่ควรใส่ใจอะไร เพราะฉะนั้นให้ลิสต์มันออกมาให้เยอะที่สุดนะครับ ใครในที่นี้ทำได้พิมพ์มาหน่อยครับว่าฉันทำได้ โอปป้าอิสานสวัสดีครับ